มันซื้อมาขายไป
อืม
มันสามารถขายได้
อืม
อืม
โอเค เราอาจจะเจ็บตัว แต่เจ็บตัวก็คือพี่มองว่ามันเป็นกำไรที่เราได้ใช้ไอ้นี่ก็ลังเลลังเลพี่ก็เลยถามมาคำนึงว่าตกลงเอาใช่ปะตกลงเอาก็คือพี่ก็บอกว่าโอเคคือเอาเลย
อุ้ย
แล้วถ้าเขาคิดจะซื้ออยู่แล้ว แล้วเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อทะเลาะให้ตายยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องซื้อแล้วจะเสียสุขภาพจิตทำไม
อืม โหเป่าใหญ่เลยนะ
อ้าว
กีตาร์ใหม่แล้วสิ
ของใหม่ดิ
<laughs>
ต้องเชยชมหน่อย ไม่เคยมีกีตาร์สีขาวด้วยไงแต่ก่อนเคยมีกีตาร์สีขาวตัวหนึ่งเป็นตัวแรกเป็นหัวตัดสปิริตโอ้โหเท้าความตั้งแต่ประมาณม สี่
อืม
พ่อซื้อให้
ผมถามหน่อยพี่นึกไงพี่ซื้อ
แล้ว
Ibanez เนี่ย
คือ Ibanez เนี่ยเป็นการ challenge ตัวเองดีกว่าออกจาก
อ่า
comfort zone เป็นไงคำศัพท์มาก็คือตั้งแต่ผมเล่นกีตาร์เป็นละตั้งแต่ผมเกิดมาเลยดีกว่าผมไม่เคยมีกีตาร์
อ่า
Ibanez เป็นของตัวเองและไม่เคยเล่น Ibanez เลย
อืม
มือกีตาร์ที่เล่นคู่กับผมตอนม สี่ เนี่ยคือใช้ Ibanez Gio เคยเคยได้จับแค่นั้นเลยแล้วก็หลังจากนั้นผมไม่เคยเล่น
อืมอืม
Ibanez อีกเลยแล้วก็เข้าปีหนึ่งปีสองมาทำงานกลางคืนเนี่ยไม่เคยเล่นเลย
อืม
ก็คือรู้สึกว่าไม่ใช่ทางของผมผมไม่ชอบดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมไม่ซื้อ
อืม
Ibanez มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกลูกค้าไม่ได้ว่าอาการจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่าเป็นไงแล้วก็จริงๆก็มีแวบมาตัวนึงหรอก
อืม
Andy Timmons ผมชอบ Andy Timmons จำได้ไหมแล้วเปิดกูตั้งแต่ปีที่แล้วไปก็คือมี
อ่า จำได้พี่
Andy Timmons อยู่ตัวนึงตัวนั้นชอบมากเสียงคล้ายๆ Fender แต่ยังไม่เคยเอาไปเล่นจริงเลยบนเวทีแล้วก็รู้สึกว่าอยากมี
อ่าครับพี่
Ibanez เป็นของตัวเองสักตัวหนึ่งก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งหลังจากที่ไปญี่ปุ่นมา
อ่า เออแล้วประเด็นคือพี่ก็ซื้อกีตาร์ถี่เกิน
อ่า <laughs> ก็ซื้อเรื่อยๆก็คือของมันต้องใช้แล้วก็เรียกว่าอะไรของทำมาหากินต้องบอกงี้
<laughs> ผมถามจริงพี่แอมว่าปะพี่ซื้ออย่างเงี้ย
ไม่ว่า
จริงเหรอ
เขาเข้าใจ
อ่ะแล้วพี่พี่มีเทคนิคยังไงในการที่จะทำให้แฟนพี่แบบไม่ไม่ไม่ว่าเราอะถ้าเราซื้อกีตาร์ใหม่ซื้อกีตาร์เพิ่มอะไรเงี้ย
คือต้องบอกงี้ก่อนตอนแรกอ่ะก็โดนด่าอยู่ แต่หลังๆก็คือเริ่มชินเราต้องซื้อไปเรื่อยๆซื้อให้มันสม่ำเสมอ
เริ่มชิน อ่า
งงวะ เหมือนเราทำอะไรเราฝึกฝึกดนตรีเนี่ยเราต้องฝึกให้สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อให้สม่ำเสมอไม่ใช่ว่านานๆเราซื้อทีไม่ได้
แล้วดูพี่ซื้อซื้อแต่ละตัวมันถูกๆที่ไหนอะ
ถ้าเรา เออต้องซื้อให้สม่ำเสมอก็คือหกสมมุติว่าเราจะสามเดือนเปลี่ยนกีตาร์ทีนี่ก็คือเปลี่ยนไปตลอดเลยสามเดือนหาเรื่องซื้อไป
อ่า อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะชินเอง
งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาพี่แอมดีกว่า
<laughs> เออได้
บอกว่าพี่มาคุยเรื่องนี้หน่อยว่า
มาบอกเทคนิคหน่อยฮะอ่าไปก็เดี๋ยวไปเรียกไปเรียกแอมมาเลยดีกว่านี่มาแล้วมาแล้วนี่ไงมาพอดีเลย
อ่าใช่ใช่
เอาไม้เอาไม้มามาสิมาเลยมา <laughs> ยังอีกเนี่ยไม่ต้องมาเขินมานี่เลยมาอ่าเข้ามาได้เลย นั่งด้วยเออนั่ง
เชิญนั่งเลยครับพี่โอเคมุมนี้ไม่อ้วนแน่นอน
ได้ยัง
<laughs>
ได้แล้ว อ่ะผมถามพี่ก่อนเลยว่าพี่รู้สึกยังไงว่าถ้าเกิดแบบพี่บอยจะซื้อกีตาร์เนี่ยซื้อแบบซื้อมาหลายๆตัวเนี่ยพี่รู้สึกยังไง
ถามพี่ เอาตอนนี้ปะ
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ก็เฉยๆแล้ว
อืม
คือเฉยๆแล้วเพราะว่าเข้าใจมากกว่า
อืม
อืมคืออาจจะมีแบบว่าไปเม้นเหน็บแนมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเห็นผมเห็นบ่อยแล้วผมก็แยกไม่ออกว่าคลิปจริงหรือเปล่า
ใช่แต่ ไม่แต่แต่ถามว่าเคยทะเลาะปะไม่เคยทะเลาะเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบแต่ถามว่าซื้อบ่อยไหมก็ซื้อบ่อย
ไม่ใช่ทะเลาะกัน ไม่
ที่ที่ไม่ได้ทะเลาะกันเพราะแบบว่ารู้สึกว่าเข้าใจพอเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยเออเพราะว่าคิดว่าเราอ่ะชอบเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอ่ะจับกีตาร์
ป๊า อืมอืมอืม อืม
อันนี้อันนี้คือจริงๆเลยนะว่าเราชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ป่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าในการจะเปลี่ยนในการจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือสินค้าที่ซื้อมาหรือของที่ซื้อมาไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือเอฟเฟกต์อย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันซื้อมาขายไปมันสามารถขายได้
อืม
อืม
โอเคเราอาจจะเจ็บตัวแต่เจ็บตัวก็คือพี่มองว่ามันเป็นกำไรที่เราได้ใช้
อืม อ่า
เออคือเหมือนกับว่าสมมติอ่ะเนี่ยเหมือนตัวนี้เหมือนกันตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี้ยเดินอยู่ประมาณห้าล้านเข้าร้านหนึ่งเข้าร้านหนึ่งก็คือสามรอบ
อันนี้ อืม
เดินจนแบบเพื่อนที่ไปด้วยบอกว่าเฮ้ยมึงมึงแบบลูกทัวร์ยางแตกหมดแล้วนะ <laughs> มึงจะเดินอีกเหรอ
<laughs>
แล้วก็เลยไปไปเจอแล้วอันเนี้ยคือเหมือนราคาก็ดีด้วยแล้วก็คือเดินแบบเยอะมากหลายชั้นหลายอะไรก็คือญี่ปุ่นอะเนาะ
อ่า จริงๆอ่ะตอนไปอ่ะเนี่ยเดี๋ยว vlog ของของญี่ปุ่นอ่ะยังตัดไม่เสร็จนะแล้วผมอาจจะโฮไว้ก่อนก็มาเล่าถึงตอนนั้นนิดนึงก็คือตอนไปตอนนั้นอ่ะคือจริงๆผมจะไม่ได้กีตาร์กลับบ้านแล้ว
อืม
อืม
ร้านที่สี่อ่ะ
อืม
จะกลับบ้านแล้วลงลิฟต์มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อไปหาเพราะวันนั้นอยากเสียตังค์ <laughs> อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแล้วก็เลย
แต่ร้านนั้นน่ะดีแต่ร้านนั้นน่ะคือแบบว่าพนักงานก็โอเคดีดีตั้งแต่เราซื้อเอฟเฟกต์ข้างล่างแล้วใช่แล้วเราเดินขึ้นไปข้างบนเสร็จพนักงานคือแบบดูแลเอาใจใส่แบบดีมากแบบให้ลองได้เลย
ใช่ อืม อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปถามว่าเออตัวเนี้ยถ้าจะเอาเลยคือมีตัวใหม่ไหมตอนแรกคือบอยเป็นคนไปลองพอไปลองเสร็จใช่ปะไอ้นี่ก็ลังเลลังเลถามว่าพี่ก็ถามมาคำนึงตกลงเอาใช่ปะตกลงเอาก็คือพี่ก็บอกว่าโอเคคือเอาเลย
อืม อืม
นะ
อุ้ยโคตรดี
ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่ถ้าไม่เอาตอนนี้ใช่ปะถ้าใจคิดว่าจะเอาอยู่แล้วอะ
อืม
สมมติพี่ต้องเดินกลับจากที่พักอะไปที่พี่นอนอะ
อืมครับพี่
ประมาณสองโลอะคือถ้ามันไม่เอาวันนี้ใช่ปะพี่ก็ต้องเดินกลับมาอีกสองโลอะ
ไกลนะ อืม อืม
อ่า
คือพี่รู้อยู่แล้วว่าถ้าจะเอาก็คือถ้าถ้าถ้าบอยคิดว่าจะเอาแล้วอะยังไงก็ซื้อก็เลยแบบ
อืม
อืม
โอเคงั้นงั้นก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ด้วยด้วยราคาที่โอเคด้วย
อ่ะโอเคประมาณนั้นแล้วมีความคิดเห็นยังไงที่สำหรับแบบว่าเป็นคำแนะนำสำหรับสำหรับแฟนนักดนตรีแล้วกันผู้หญิงที่รู้สึกว่าตอนเนี้ยมีลูกค้ามาปรึกษาเยอะมากพี่ผมมีตังค์ตังค์ซื้อก็คือตังค์ผมแต่แฟนผมมันมันไม่ให้ซื้อพี่พี่ช่วยไปบอกแฟนผมหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
อืม
คืออ่าจะเรียกว่าไงอ่ะคือประเด็นเนี้ยคืออยากจะอยากจะบอกอะไรกับแฟนนักดนตรีทั้งหลายที่ที่ที่รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ซื้อ
อืม
ให้ไม่อยากให้แฟนซื้อกีตาร์ดีกว่า
อื
อะไรประมาณนั้น
หมายถึงว่าบอกบอกผู้หญิงใช่ไหม
ใช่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 เป็นเหตุผลหรือว่าอะไรหรือว่าอ่าให้เขาเปลี่ยนความคิดนิดนึงแล้วรู้สึกว่าอะไรที่ถ้าเขาซื้อแล้วแฟนเราจะรู้สึกดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยแบบความรู้สึกด้วยสองคนด้วยไม่ต้องทะเลาะกันด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ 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 อ่า คือข้อแรกเลยคือไม่ต้องทะเลาะกันอันเนี้ยคือคือข้อหลักก็คือเราไม่ต้องทะเลาะกันก็คือคุยกันด้วยความเข้าใจอะไรเงี้ยว่าเออเขาชอบนะอะไรเงี้ยแต่แต่อันนี้คิดอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่าเป็นคนไม่ได้ชอบทะเลาะแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ซื้อไปก็ก็ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรเงี้ยมันก็สามารถขายได้อะไรเงี้ยอย่างที่
อ่า อืม
อืม
สองก็อย่างที่พูดไปตอนแรกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบเพราะว่าเราก็ชอบเขาที่เขาเล่น
อืม
อืมโอ้โหอันนี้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 เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีมาก
อืม เออ คืออันอันอันนี้คือพูดจริงๆเพราะว่าจะเวลาที่ไปนั่งร้านเหล้าอะไรเงี้ยกับบอยอะไรเงี้ยหรือแบบชอบไปดูคอนเสิร์ตชอบอะไรเงี้ยคือจะพูดกับบอยตลอดว่าแบบเออทุกคนอะที่เล่นดนตรีไม่ว่าจะจับชิ้นไหนก็ตามอะคือเขาจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
ที่เขาเล่นเพราะว่าพี่ยอมรับตรงๆว่าคือพี่ไม่มีทักษะคือพวกนี้คือศูนย์เลยแบบว่าทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งเห็นคนจับกีตาร์อะไรเงี้ยไม่ว่าจะถูกหรือจะแพงหรือจะอะไรนะก็รู้สึกว่าเออแบบเขาแบบมีเสน่ห์แล้วแล้วก็อันเนี้ยคือเราอ่ะก็ชอบเขาเหมือนบางคนเขาอาจจะแบบจีบกันที่เจอกันที่เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืมใช่ใช่ใช่
เขาอาจจะเออเจอเจอผู้ชายก็คือเอ้ยชอบที่เขาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งก็อยากให้ support เขาตรงนี้เพราะว่าก็มองว่าในการ
เออ
support แบบมันก็เหมือนกับว่า support ตามจิตใจอ่ะ
อืมอันนี้อันนี้
อืม
คือใช่เลยเรื่องจริงเลยแล้วก็รู้สึกว่าเห็นภาพภาพจะชัดขึ้นมาต่อเมื่อเฮ้ยคุณชอบเราที่เราเล่นดนตรีเราสะพายกีตาร์วันนั้นเราเจอกันที่ผับนายกออะไร
อืม อืม
อืม
เงี้ย
อืม
วันแรกมึงยังชอบกูอยู่เลย
อืม
อืม
วันนี้พอกูบอกซื้อกีตาร์มึงบอกเล่นตัวเดิมก็ได้อ่ะคุณไม่ได้อินกับเราในทุกข้อไงมัน
อืม อืม
อืม
ก็นิดนึงถูกว่า
อืม
แล้วถามว่าเขาก็ได้เงินจากการ
เล่น
เล่นกีตาร์เนี่ยแหละมาซื้อกีตาร์
ใช่ หรือถ้าซื้อเยอะโดยที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าซื้อเยอะแบบว่าก็อาจจะแบบเฮ้ยเธอลองขายตัวนี้ไหม
เออ
ขายได้เธอไปซื้อตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี
อัน อันนี้ก็คือแบบถ้าสมมติว่าเราก็ไม่อยากให้เขาซื้อมาแบบ
<laughs>
<laughs>
นิ้วก็คือนับไม่พอ <laughs> ยี่สิบตัวบวกบวก
เออ
ใช่ป่ะยี่สิบตัวบวกบวกป่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงเกือบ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 
อืมไปนับป่ะ
<laughs> เกือบ
เปิดหูรอบสามครับเข้าแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็คือรู้สึกว่าแบบแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเขาซื้อเยอะไปที่แบบเออมันซื้อมาเยอะๆแบบไม่อยากให้ซื้อเยอะก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเธอลองขายตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในมุมมองของของปัจจุบันตอนนี้นะ
<laughs>
อืม
รู้ว่าขายได้
อืม
อืมคือในเพจขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืมใน
คือแอบไปสิงอยู่นะคะก็คือจะ
อืม
<laughs>
รู้เลยว่าเอ้ยมันขายได้จริงๆ
อืม
อืม
แต่อยู่ที่ว่าคุณอาจจะขาดทุนแหละแต่ว่าในคำว่าขาดทุนอะไม่ได้มองว่าไม่ได้มองว่าขาดทุนนะเพราะว่ามันได้กำไรที่เราใช้เออ
เออได้ลองด้วยจริงๆถ้าถ้าพูดในมุมมุมลึกกว่านั้นนะก็คือการซื้อกีตาร์เนี่ยถ้าเราเล่นรุ่นรุ่นที่มันถูกต้องแล้วมันใช่แล้วก็เรียกว่าติดกีตาร์ตัวนั้นติด
ใช่
อืม
ความเป็น character หน่อยหนึ่งก็คือเป็นของ
อืม
อืม
สะสม
อืม
อื อืม
มันสามารถทำกำไรได้เลย
อืม
คืออาจจะไม่ได้กำไรเยอะแต่กำไรใช้ขายเท่าทุน
อืม
อ่ะสมมุติอะผมผมไกด์ให้เลยแบบสมมุติว่าที่ผมชอบชอบบ่อยๆ แล้วผมซื้อในจำนวนที่มากกว่า หนึ่ง ตัวนี่ก็คือ Les Paul Gibson อาร์ เก้า เนี่ย คือผมมีผมมีทั้งหมดถึง สาม ตัว ซึ่งซึ่งพูดกันง่ายๆเลยคือตอนผมซื้อเข้าอ่ะราคามันยังไม่ได้ทะลุเท่าทุกวันนี้ จนตอนเนี้ยคือผมกำไรแล้ว
อืม
คือผมกล้าพูดเลยว่าผมกำไรแล้วอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งทุย
จำอะไรละ
ติดหวนซะแล้ว
หนึ่ง อันเนี้ยแหละเป็นอีก เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันก็เหมือนเป็นเป็นของสะสมชนิดหนึ่งที่เราจับต้องแล้วเราได้เล่นเราสามารถเอาไปใช้งานมันได้ตลอด แล้วก็อ่าเป็นเงินเก็บของเราก้อนหนึ่งด้วยกีตาร์ขายได้ตลอด ถ้ารีบก็คือขาดทุน แต่ถ้าเราไม่รีบอ่ะผมบอกเลยไม่มีขาดทุน
อืม
ใช่
มีแต่ขาดทุนที่เราเอาไปใช้งาน สมมุติเราไปทำตกอ่ะขาดทุนแน่นอนผมบอกเลยเนี่ยอย่างกีตาร์ผมออกไปมือหนึ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยผมขายเนี่ยผมไม่ขาดทุน ผมซื้อมือซื้อมาเนี่ยราคาเนี่ยจะขาดทุนไม่เยอะ เพราะฉะนั้นผมบอกผมเคยบอกหลาย ๆ คนเลยว่าเวลาซื้อของอ่ะซื้อไม่ต้องคิด
อืม
และเวลาลองแล้วไม่ใช่ไม่ชอบไม่ต้องเก็บรีบขาย
ก็ขาย
เพราะรีบขายตอนนั้นอ่ะคนที่เขาต้องการอ่ะเขายังมีความต้องการกันอยู่ กระแสมันยังมา สมมุติว่าผมซื้ออ่าเอฟเฟกอะไรก็ได้อ่ะสมมุติว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนั้นมันเพิ่งออกใหม่เดือนแรก ซื้อมาลองปั๊บเนี่ยซื้อปุ๊บไม่ชอบลงขายเลยขาดทุน ห้าร้อยพันหนึ่ง
อืม
ได้ลองได้ใช้ได้รู้แล้วว่าเจ้าตัวนั้นน่ะเสียงเป็นยังไง หายคาใจ และก็จะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องว่าเฮ้ยกูไปลองกูซื้อมาใช้แล้ว กูไม่ชอบอะไรเงี้ย
อืม
ก็ปล่อยไปก็แค่นั้น
อืม
อืม
จริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แต่แค่เราจะต้องอ่าเขาเรียกว่าทันตลาดหมายความว่าของมาใหม่ ซื้อลองปุ๊บไม่ชอบรีบขาย เราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะจนกว่ามันจะตกรุ่มเหมือน iPhone อ่ะคือถ้าเราไม่ชอบเราซื้อ iPhone สิบห้า มาเราไม่ชอบเรารีบขายเลย บางคนยอมซื้อในราคามือหนึ่งด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
อืม
เขาหาสีนี้ไม่ได้ หาจำนวนกิกนี้ไม่ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ มันก็ใช่ เส้นอย่างตอนตอนตอนเนี้ย Kemper Player เนี่ยสั่งกันเข้าไปเลย ซื้อกันเข้าไป ซื้อแล้วไม่ชอบก็คือขายขายไม่ขาดทุนตอนนี้
ก็ขาย
เพราะว่าฉะนั้นถ้าใครมีเอามาขายผม <laughs> มันของมันไม่พอขายจริงๆ
ต้องการต้องการ
ใช่ มีก็มีคนจองกันอยู่ ตอนนี้กำลังไล่ส่งให้ลูกค้ากันอยู่อะไรประมาณนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าของดีๆ หรือว่าของที่มันเขาเล่นกันนะใช้คำว่าของเขาที่เขาเล่นกันก็ได้
อืม
ซื้อไม่ต้องคิดของบางอย่างอ่ะแทบจะไม่ต้องคิดเลยแล้วเราได้ลองได้ใช้ได้ครอบครองบางทีอ่ะคนที่ซื้อกีตาร์เนี่ยอาจจะไม่ต้องดีดกีตาร์ก็ได้ ไม่ผิด หมายความว่าซื้อกีตาร์มาตัวละสองแสนแล้วก็เขาได้มองได้สัมผัสได้มาตั้งวางวางที่ข้างหน้าเราในห้องเราเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้ว ความสุขของแต่ละคนนะในการซื้อกีตาร์ผมว่าไม่เหมือนกัน บางคนได้ครอบครองก็โอเคแล้วก็มีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นมัน <laughs> มันถึงถึงมีกันได้หลายตัวขนาดนี้ไงเหมือนรถอะอารมณ์เหมือนเหมือนรถอะก็ซื้อกันหลายคันคนที่เล่นรถก็ซื้อกันไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ไม่ชอบเบื่อวันไหนก็ขายวันอ่าอยากจะเหตุผลที่แอมพูดอ่ะดีมากก็คือถ้าเราเรายังเราเราลองเวทดูว่าเราชอบตัวนั้นมันจริงๆไหมหมายตัวที่ตัวที่เราจะซื้ออะแล้วถ้าแฟนบอกว่าถ้าจะซื้ออะต้องขายตัวเก่าหนึ่งตัว
อืม อืม
อันเนี้ยดีมากเพราะเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราจะซื้ออันใหม่อะเราชอบมันมากกว่าตัวเก่าหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าเราชอบมันมากกว่าตัวเก่าเราขายตัวเก่าปั๊บเนี่ยซื้อตัวใหม่เนี่ยแฟนก็อนุญาตเรียบร้อยแล้วจบ โฟร์ ดี เลยเราก็ happy แฟนก็ happy ได้กีตาร์ตัวใหม่บันเทิงกันทั้งคู่ได้เล่นของใหม่
ของของของพี่นี่ขายตัวเก่าๆไหม
ขายขาย ขายอยู่บ้างขายอยู่บ้างไม่ไม่ไหวไม่ไหวช่วงนี้แอนอาแอมเบเนตแอนดี้ทิมอนก็ก็ขายนะ
อืม
ก็ต้องระบายอยู่ ขายไปเยอะก็หาตังค์ทำร้านใหม่อยู่ร้านใหม่ก็จะเสร็จเร็วๆนี้ครับผมประมาณอีกสักสอง สองเดือนนะสองสามเดือนไม่เกินนี้จะได้ชมร้านใหม่กันแล้วครับผมแล้วก็พื้นที่ก็จะกว้างกว่านี้มีพื้นที่นั่งแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างสะดวกสบายมากกว่านี้
อืม อืมครับพี่
อ่าตอนนี้ก็อาจจะแน่นแออัดนิดนึงอ่ามีอะไรอีกไหม
มีอีกอย่างก็คือว่า
อ่า
สมมุติว่าถ้าแฟนเราอ่ะอยากได้อะไรสมมุติว่าเป็น power supply ก็ได้
อืม
อ่ะสมมุติว่าคิดไปแล้วยี่ห้อหนึ่งราคาอันเนี้ยราคาหมื่นหนึ่งใช่ป่ะแล้วถ้าเราไปขัดเขาอ่ะเฮ้ยเธอไม่ไม่ต้องซื้อแพงขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยอย่างที่ขึ้นเลยแป๊บขอเบรกก่อนอันนี้เป็นปัญหาสำหรับหลายคนที่เรื่องเรื่องตัวเงินนะมัน
อืมอืม
อืม
มันมีปัญหาว่าทำไมต้องซื้อของที่มันราคาสูงขนาดนี้อ่ะอ่ะต่อ
อืมอ่ะ แล้วก็สมมุติว่าแต่ใจเขาอ่ะคือเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าถ้าเขาจะซื้ออะไรอ่ะเขาศึกษาข้อมูลมาดีแล้วประมาณหนึ่งว่าในการซื้ออ่ะมันคุ้มค่ากับการที่เขาได้ใช้อันนี้คิดคิดอย่างนี้นะหมายถึงว่าถ้าถ้าผู้ชายจะซื้ออะไรอย่างหนึ่งอ่ะเขาคิดมาแล้วเออซึ่งสมมติเขาคิดราคาหมื่นหนึ่งเงี้ยคิดมาแล้วเออมันมันครอบคลุมทุกอย่างอ่ะมันใช้พอทุกอย่างอะไรเงี้ยสมมติเราไปขัดใช่ป่ะเฮ้ยเอาแค่ราคาแบบถูกกว่านี้ได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อันนี้
คือบางอย่างอ่ะคุณภาพกับราคามันไม่ได้มาด้วยกัน
อืม
อืม
ได้
คือคือบางอย่างนะไม่ได้บอกว่าทุกอย่างหมายถึงว่า
อืม
ถ้าบางอย่างที่แบบควรจะลงทุนกับมันเออมันจะได้คุณภาพที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็คิดว่าถ้าสมมติไปไล่ซื้อตั้งแต่ราคาราคาอ่ะ
อืม อืม อ่าตั้งแต่สองพันอ่าสองพัน
อ่ะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเชื่อได้ว่าสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ตัวที่เราตั้งใจไว้อืม
อืม ใช่อยู่ดี
ด้วยแบบคือคือมองว่าในการเล่นกลางคืนหรือการเล่นดนตรีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่แบบทำให้แบบเหมือน support การเล่นอะด้วยได้ดีที่สุดอะน่าน่าน่าจะโอเคนะกับการเล่นอะนะเออเพราะว่าไหนจะแบบเรื่องปรับเรื่องอะไรอะอันนั้นอีกนะอีกลึกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อ่าใช่ใช่
แล้วก็ถ้ามีพวกแบบอย่างเงี้ยที่แบบ support อะที่แบบไฟพอทุกอย่างพออะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้แบบเออเหมือนแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ยกตัวอย่างได้ดีมาก
โอ้โหแล้วพี่แอมรู้ลึกซะด้วย
เออมามาถึงขั้น power supply เลย
ติดตามช่องอยู่
<laughs> ก็คือถ้าใครไม่มีข้อมูลก็กดเข้าบอยห้าเก้าได้เลย ก็คือเดี๋ยวผมจะป้ายยาให้ แล้วก็เอาคลิป
ไม่คือคือที่เห็นน่ะเพราะว่าเป็นแอดมินด้วยแต่แต่เรื่องช่างอ่ะอาจจะไม่ได้ตอบอ่ะแต่ก็จะเจอปัญหาลูกค้าที่ว่าเหมือนกับใช้เพราะว่าเอ้ย
อ่า อืม
power supply ตัวนี้
อืม
แล้วมันเหมือนไฟมันไม่พอนะไม่อะไรเงี้ยอ่ะ
ไม่รองรับในการจ่ายไฟให้กับก้อนๆที่เรามีอยู่
อืม อืม
โดยที่มันไม่สามารถเสียบปลั๊กเดียวแล้วก็จ่ายได้ทั้งบอร์ดใช้คำว่าอย่างนี้
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมีจี่บ้างมีฮัมบ้างอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปปัญหามันเกิดขึ้นให้เห็นเยอะ เพราะฉะนั้นทำไมถึง
ซีเรียส
ต้องเจ็บ
อ่ะ
คือเจ็บแต่จบ
ใช่
คือแบบบางอย่างเราอาจจะต้องยอมจ่ายเพื่อจะให้ปัญหาทุกอย่างอ่ะมันมันราบรื่นไปเลยหมายความว่าเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นอ่ะจะตัดไปได้เลย
อืม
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 อ่าพวกตัว top top เนี่ยจะน้อย
ใช่ คือมองว่าในการจัดบอร์ดหรืออะไรเรื่องเนี้ยคิดคิดเอามองแบบคนไม่ได้เล่นนะคิดว่าเป็นสำคัญเป็นความสำคัญมากที่แบบว่าในการจัดอ่ะ
อืม อืมอืม อืม องค์ประกอบนะองค์ประกอบทุกอย่าง
ใช่เหมือนฐานดีอ่ะเหมือนรากฐานดีอ่ะก็คือทุกอย่างพร้อมที่จะแบบไม่ว่าคุณจะเปลี่ยน
อืมอืมใช่ใช่ อืม
เอฟเฟกต์เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามัน
ได้
fix ตัวเกินไปใช่ไหมแล้วถ้าเราจะการเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วมันดึงไฟเรามากขึ้นอ่ะเราก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่ดี
อืม อ่า อ่า อ่าใช่
ใช่มีมากกว่าดีกว่ามีพอดีหรือน้อยกว่า
ถูกต้องอันนี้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 โอ้โหเป็นพนักงานขายร้านผมได้เลย
ใช่
อันนี้เข้าท่าอยู่
ไม่อันเนี้ยคือคืออธิบายจากคนที่ว่าที่รู้สึกว่าแบบอธิบายออกมาได้แบบคนฟังผู้หญิงอาจจะแบบฟังได้แบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะตอนแรกอ่ะก็ก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพวกนี้เลยแล้วก็อ๋อเขารู้สึกเออเพราะเห็นอ่านจากลูกค้าแบบเอ้ยมันไม่พออ่ะแล้วเวลาไฟมันไม่พออะ
อ่า เออเข้าท่าเข้าท่า อืม อืมมันดับ
เวลาเล่นจริงๆอ่ะมันดับมากมันแบบคือมันไม่พออ่ะเออแล้วมันก็แบบมันไม่โอเคอ่ะเออพอพอไฟพอปุ๊บทุกอย่างจบเหมือนโฟร์
มันดับ อ่า อืมมัน ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องเจ็บ
ใช่ อืม
<laughs> ถึงจะจบ ก็พูดกันตรงๆเลย แล้วก็ระบบการทำงานของผมที่คนที่มาจัดบอร์ด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่รู้จักแล้วก็ตามช่องบอยห้าเก้ามามาพักหนึ่งมาช่วงหนึ่งช่วงนี้แหละ
อืม
ก็จะรู้ว่าเสียบปลั๊กหนึ่งเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าจะต้องเล่นได้เลย
อืม
จะต้องไม่มีการมาเสียบหม้อแปลงเก้าโวลต์หม้อแปลงสิบสองโวลต์จ่ายเพื่อไอ้ตัวนี้จะอีกอีกตัวหนึ่งก็ต้องมาเสียบ
อืม
ผมยังไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าเวลาไปใช้จริงเราทรมาน เราต้องเล่นวันหนึ่งสองรอบ
อืม
อาทิตย์หนึ่งเราเล่นสิบสี่รอบ เราต้องเสียบปลั๊กแบบเนี้ยทุกวันมันน่าเบื่อ
อืม อืม
มันไม่สนุก เอาเวลาไปกินเบียร์ดีกว่า ผมบอกให้ตั้งเครื่องผมมันตั้งเครื่องไม่เกินห้าที จริง เสียบปลั๊กหนึ่งปึ้ง เสียบ output อันหนึ่งใส่ wireless เสียบมา หรือว่าสายแจ็คก็ได้จะ steel cable ก็ดี <laughs> อะไรเงี้ย คือจบแล้วไม่ต้องมานั่งมาเสียบปลั๊กปลั๊กหลวมอีก คือปัญหาพวกเนี้ยเวลาใช้งานจริงแล้วปลั๊กหลวม เสียบปลั๊กเยอะปลั๊กไม่พอต้องไปแย่งปลั๊กกับอีกข้างๆ หรือว่าถอดปลั๊กตู้แอมมันมันน่ารำคาญผมผมมองว่าคือเราต้องอันไหนใช่อันไหนเรายอมจ่ายได้เราต้องยอมจ่ายโอ้โหคลิปนี้ไม่เหมือนคลิปป้ายยาไปในตัวเลยอืม
อืม ตัดปัญหา ง่ายๆมองในมุมที่แบบเข้าใจอะไรเงี้ยอย่างเรื่องบอร์ดอย่างเงี้ยในการที่จะมีสองบอร์ดมีก็
make sense ไหม make sense ไหมเออเออเออถามถามก่อนการการที่แฟนจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ชุดใหญ่ด้วยชุดเล็กชุดใหญ่ด้วยมีความเห็นยังไง
ไม่ อืม ก็ make sense ถ้าถ้ามุมมองส่วนตัวนะเพราะว่าเหมือนบอยอ่ะเดี๋ยวนี้เล่นดนตรีคือจะไปด้วยมอไซค์
อ่า อืม
ใช่อันนั้นคือคล่องตัวสุดอย่างเงี้ยแต่บอร์ดใหญ่ก็มี
อืม
Kemper ก็มี
อะไรอย่างงี้
คือมองว่าถ้าถ้ามุมมองของบอยเองส่วนตัวในการจะมีคีย์บอร์ดมีอะไรอะทางนี้ไม่ติดเลยเพราะว่าได้ลอง
อืมอืม
ได้ลองคือในการดูรีวิวหรืออะไรอะไม่เท่าการลอง
อืมโอ้ยอันนี้เฉียบ
ไม่เท่ากันที่เราได้ลองหรือเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเล่นเอฟเฟกต์เดิมๆอย่างเงี้ยตลอดกี่ปีกี่ปีอย่างเงี้ยมันก็คือไอ้เบื่อไหมอ่ะเขาก็คงเข้าที่เข้ามือเข้าอะไรเขาแหละ
อืม อ่าอ่าอ่าเออที่
แต่ว่าบางทีก็อาจจะอยากลองว่าแบบเฮ้ยอันนี้เห็นเขารีวิวกันเห็นอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันทนกระแสไม่ได้หรอกมันกระแสทุกอย่างมันมีใหม่ๆมาตลอด
โอ้โหอันนี้อันนี้เฉียบ
เออไม่เข้าใจไงเพราะว่ามองว่าแบบเฮ้ยเราเราขนาดเราแบบกดติดตามช่องไว้อยู่ตลอด
อันนี้เฉียบ เออ อืม
ก็อัปเดตนู่นนั่นเราก็ดูเฮ้ยมันก็มีมาใหม่แล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนตัว multi ใหม่ๆอย่างเงี้ย
เอฟเฟกต์เออเออเออ
มันก็จะแบบทำสวยขึ้นทำแบบปรับ
อ่าเล็กด้วย
ปรับไม่ถึงขั้นปรับเป็นนะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็น่าจะแบบสำหรับคนที่ใช้ก้อนก็อาจจะลองมาใช้อันนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่ใช้
อืม
multi อยู่ก็เอ้ยอาจจะลองเปลี่ยนไปก้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างยืนยันคำเดิมว่ามันขายได้
อ่าอ่าใช่
อืมไม่ว่าคุณจะเบื่อเฮ้ยลองซื้อ multi มาสักอันสิ
อืม อืม
แล้วก็ลองมาใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เบื่อก็ขายอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมันเพราะมันขายได้จริงๆเพราะเห็นอยู่มันก็ขายได้มันก็
อืมจริง ใช่ อืม
ไม่ไม่ว่าจะใช้ไปแล้วด้วยนะ
อืม
ก็ขายได้เออ
ถูกต้องขอแค่ไม่พังเฉยๆอะ
อืม
พังก็เคลมได้ถ้าซื้อจากบอยห้าเก้าเป็นไงมีประกันครบ่
อันแน
ขายของเก่งวะ
ก็มีคนเคยถามพี่ไงว่าแบบเออแบบซีเรียสไหมที่แบบไปเม้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปเม้นอะเบฟยังคิดว่าซีเรียสใช่ป่ะ
อืม อืมครับพี่ ผมอะยังก้ำกึ่งแบบอันนี้พี่พี่แซวหรืออันนี้จริงจังปะเนี่ย
ไม่กล้าเม้นต่อ เออไม่ติดก็แซวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจแต่ก่อนหน้าหน้านี้แรกๆอ่ะที่แบบคบกันเลยนิดก็นิดนึงเพราะว่าด้วยราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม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  อืม
แต่พอเออนานๆไปเฮ้ยราคามันก็ขึ้นจริงๆว่ะเอ้ยเออว่ะมันก็ไม่ได้เสียนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วถ้าเขาคิดจะซื้ออยู่แล้วแล้วเราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อทะเลาะให้ตายยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องซื้อแล้วจะเสียสุขภาพจิตทำไม
อืม
ก็คือแบบโอเคปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ้ยอันนี้เอาไปขึ้นไฮไลท์เลย
อืม
เอออันนี้อันนี้อันนี้ดี
เออจะไปเสียแบบเสียสุขภาพจิตเราทำไม
โอ้โหนี่เฉียบวันนี้มาแบบเฉียบขาดมากไม่มีการนัดอะไรทั้งนั้น
อืม
อย่างที่บอกลูกค้าหลายคนน้องๆหลายคนหรือว่าบางคนที่ใกล้ชิดอ่ะเฮ้ยเชี่ยมึงบอกเมียกูให้หน่อยดิ
เฮ้ยมันมีเยอะนะจริงๆนะหรือแบบว่าอย่าบอกว่าราคานี้ได้ไหม
ตังเฮ้ย อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยให้โอนมาแบบสองรอบได้ไหม
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ให้แบบว่าดูน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อะไรอย่างเงี้ยตังก็ตังกูเฮียแม่ง
เขาอาจจะห่วงเรื่องเงินแหละหมายถึงว่าผู้หญิงเขาก็อาจจะมองว่าแบบเออแบบเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอฝากอย่างหนึ่งว่าในการที่ผู้ชายด้วยนะคะถ้าจะซื้ออ่ะก็ต้องมองว่าแบบเออหันไปข้างหลังอ่ะเรามีแบบถึงกับแบบ
อืม
มีภาระเยอะไหมอ่
เหมือนมีภาระเยอะไหม
อืมนี่ประเด็นหลักเลย
เออ คือถ้าการที่เราซื้อไปแล้วแบบเฮ้ยมันต้องเป็นหนี้ถึงกับว่าแบบ
เออ
อันเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้แนะนำต้องบอกก่อนนะถ้าใครอ่านถ้าใครดูมาถึงจบนะหมายถึงว่าในการซื้ออะอย่างที่บอกว่าเฮ้ยคุณก็ขายตัวเก่าสิแล้วคุณก็เอาไปซื้อมันอาจจะเพิ่มตังค์แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอันเนี้ยอันนี้ make sense อืม
แต่ถ้าสมมุติการซื้อคุณสบายใจอ่ะคุณก็ซื้อไปแต่ถ้าถ้าซื้อแล้วมันต้องมานั่งเป็นหนี้หรือแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะอันนั้นคือคือคือไม่ได้แนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอันนี้อันนี้ดี
ก็คือเอาที่แบบพอดีเราเราไหวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถึงจะแบบว่าอารมณ์แบบว่าถ้าผ่อนสิบเดือนก็งวดก็อาจจะไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ถ้าผ่อนสิบเดือนได้จริงๆแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์แบบไม่ได้เดือดร้อนก็ก็ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องทางมันก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้ติดแต่ว่าเอาให้แบบเราทุกคนอะรู้ตัวอยู่ว่าไหวหรือไม่ไหว
<laughs> อ่า ก็ได้ ใช่ ใช่ใช่ ไหวเออใช่จริงจริง
เออทุกคนจะรู้อยู่แล้วก็นั่นแหละถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขก็ก็ปล่อยเขาไป
อืม ดีเป็นไง
เฉียบ
ยกนิ้วเลยเป็นไงวันนี้แฟนผมนี่พูดได้ดีมากผมแอบทึ่งอยู่เป็นไงไม่มีเตรียมด้วยพูดไม่มีไม่มีสะดุดโอ้เป็นไงโฟดี
เป็นคนบอกว่าเอาเลยเอาเลยค่ะ <laughs> จบ
ไหนๆก็จะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วก็คือถ้าสนใจสินค้าตัวไหนแล้วอยากจะผ่อนก็ซื้อใน Shopee Boy ห้าเก้า Shop สามารถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้สำหรับคนที่อยากจะช็อปหรืออ่ามือหนึ่งมือสองทุกอย่างอยากจะได้สินค้าไหนลองทักเข้ามาประมาณนี้ครับผม Boy ห้าเก้า Shop ครับไปแล้วครับขอบคุณครับ